สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฝ้ายอีกแล้วฝ้ายอยู่ที่เต็นท์แก้วนงกลการจอหอโคราชนะคะ แล้ววันนี้ฝ้ายจะมาแนะนำรถที่ทุกคนกำลังมองหา อยากได้และก็เข้ามาถามบ่อยที่สุดเลยค่ะ ตัว V พัดนะคะ ขอย้ำภายนอกจะเป็นสีขาวนะคะ รถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อใด ๆ เลยนะคะ บอกเลย ภายในก็จะเป็นโทนสีดำนะคะพวงมาลัย multifunction เนาะแล้วก็เครื่องเสียงมีจอ แอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบาะหนังนะคะ สะอาดมากสวยงามตามท้องเรื่องเลยขอบอก อันนี้เดิมๆนะจ๊ะเดิมๆ ใครอยากได้รถใช้งาน เอาไปรับส่งเด็กน้อยซื้อของในตลาด ขนข้าวขนของนี่ได้สบายๆเลยนะคะ ดูนะเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2 บาทกว่าๆเท่านั้นอยากได้รีบๆติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ รถสวยไหมคะ สวยถูกใจใครหรือ